สวัสดีครับ มาพบกับช่องสามพี่น้องพาเลาะ channel ครับ นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่ง พื้นที่ที่ดำนาครับพี่น้อง พอดีดำนาเสร็จแล้วครับ เลยสิพากันมาดำนาโคกครับพี่น้อง อยู่ทั้งเราด้วยครับพี่น้องนี่ นี่ก็ไฟ สายทั้งเราครับ ย่านย่านพี่น้องบ่เชื่อว่าเป็นเราพุ่นนะครับพี่น้องป้าไว้ครับ อ้อมขางด้วยป้าไว้ครับพี่น้อง ข้าง ข้างล่างก็เป็นหน้าครับ เรื่องฟ้ากันยังไงครับพี่น้องปีนี้ ว่านกายเวลาหน่อยเสียรายกายพะนะ คือว่ามาดำถึงเราเนาะคือบ่มีน้ำบ่มีหยังเนาะครับ เพิ่งดำหน้าเสร็จไปวันที่เก้าสิงหาครับ ดำหน้าเสร็จแล้วเลยส่วนกันมาดำถึงเราครับพี่น้อง มาเบิ่งแล้วมันคือแห้งคักแห้งแน่แท้สิ ดูน้ำใส่สิสนาดูด้วยครับพี่น้อง มันเราคักๆด้วยครับว่าแม่นหน้าดิ ฝนมาตกมาใส่สิได้กินบ่ล่ะเขา นี่แหละครับพื้นที่ที่สีดำครับ นี่ไม่เปียง จะได้ว่ามาดำหน้ามานี่ไหม โอ้ย <laughs> จังค่อยติดตามครับพี่น้อง สีดำหน้าโคกให้เบิ้ง เราแก้กามาไว้แล้วครับผม มื้อนี้ก็จะได้ตั้งเครื่องดูน้ำดำครับพี่น้อง แต่มันดำท่าน ช่วงฝนตกเรื่อยๆมัน สิไข่อยู่แหละครับพี่น้องมันดินพระในแห้งอันนี้ เสร็จแล้วหน้าโอ้ ปลาเข้าไปเดือนสิงหาแล้วครับพี่น้อง ฝนก็ไม่ได้ตก หลายอาทิตย์แล้วครับ ขึ้นไปหันกันเป็นปลามั่นครับเพิ่งลกไปวันสองสามหมื่นเลยครับ โอ้แหงคักแหงเนี่ยนี่มาดำกันนี่โอ้ มันนี่เป็นครับพี่น้อง ไงง่องเลย มื้อนี้ก็เป็นวันที่สิบ สิงหาครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง เฉพาะดำหน้านี่ตกปลาเข้าไปประมาณเกือบสองเดือนแล้วครับ ที่ดำกันอยู่นี่ครับ เพราะว่าผมไม่ได้จ้างคนครับ มันบ่ได้ดำพร้อมกันเบิดไหมครับพี่น้อง เลยตีสายจังน้อยตามด้วยเจ้าของ เดี๋ยวสิหาว่าว่าแม่นเล่าครับ นี่ก็ปลาไว้ครับพี่น้อง มีแต่ปลาไว้ทั้งนั้นแหละครับเนี่ยไฟนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นปลามั่นครับตลกไปแล้วล่ะครับ นี่ครับขุดสาไว้ทั้งเราครับ ใกล้สิค่ำแล้วครับแต่เป็นกำลังตกดินนะครับพี่น้อง แก้กายมาไว้มือกับแล้วครับจะได้ดูน้ำดำ กาเขาเจ้าร้ายครับก็เลยได้เอาเขาเจ้ามาดำครับซึ่งเรา ดำหน้าไปดำหน้ามาจะได้ส่วนกันว่าอยากดำทั้งเราปะนะครับ ก็เลยได้พากันลุกกามาดำอีก <laughs> ให้มันกินน้ำไปได้มันนั่น ดำตั้งโขกมันมีน้ำขัง <laughs> ให้มันดูดน้ำคักๆกันนะ จะได้ปฏิภาณกล้องน้ำขึ้นหน่อยหน่อยหนึ่ง จะได้ว่ากล้องขึ้นเลย ต้นน้ำก็ตั้มก็พื้นนี่แล้วมันติกล้องขึ้นหรือเปล่า มันจะดูดอย่างเดียว
ไปพุ่นแล้วก่อนทางพุ่นก่อนใจแต่ทางพุ่นไรทางพุ่นแล้วเนาะ แต่ว่าสิหาจอดไว้ข้างล่างให้ตกไป
อ๋อว่าลงน้ำเตะ
บ่แล้ว
ตอนไหนว่าจะลงน้ำเนาะ
กินมาแล้วมันกลับมากินของพ่อมาแล้วเริ่มขึ้นขาข่อยน้อยนึง เอาเอา
อืม ฮะ
มันก็ลืมถอดถอดแม่สาวออกทับไว้
เหมือนฟ้าเหลี่ยมไหม
ห้องบักแห้งวังหัน
อืม
เป็นตาน้ำมากครับ
เออเห็นหมากโดด
สูบน้ำวะ
เลยยัน ยันต้องหมากละ
สูบแต่สูบอยู่น้ำบ่ได้สูบหลายว่าแต่มันตกมาไหม พูดแล้วเขาไปสูบ ตั้งฝุ่นหลังมาก่อนสูบกันจังค่อยมาตั้งตัวนี้ละสุดท้าย
เนี่ยตั้งตั้งสูงหมดละให้มันไหลมาพี่เอา
เออ ตามไรตั้งฝุ่นละไหลมาก่อน
มันดันกันนวลมันนี่จ้องไกลโหดสายยาง
สูบกินปลาเลยปลายนั่นว่าท่านได้น้ำท่านได้เบิดจะเทียนั่นปลายอยู่ก้าน
เออ มันมีปลาทำบ่อยกัน
มันก็สิยั่งอยู่ล่ะบ่อนแห้เนี่ยแต่ว่าหลังๆมาบ่เห็นบ่อนว่าคนมาหลับเอา
ได้ได้ปล่อยย้อนได้ดิ
โอ้มันไปน้ำน้ำคือเก่า
เออ
แม่นบ่มาปล่อยปลากับบืนไปหาน้ำคือเก่า แต่ปลาอยู่คาบแต่มันอยู่คาบมันปลามันบ่ออกงาม ปลาแบบนี้ต้องหัว ลมบ่พัดดอกเนาะ มาเที่ยวดอก
เออเห็นกู
ไปไว้เลยมื้ออื่นจะค่อยว่า
พวกยัง เออ มาแต่ข่อยขึ้นมาเป็น
ว่าเราไปจงไม่ซื้อหรอวะ ยามไปซื้อรอไม่ต้องขอบอก
มามาแต่ข่อยนะ
เออ
ไม่ได้ขี่มา
ไปขี่มา
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสามพี่น้องพาเลาะนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ